สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเป็นศึกมวยไทยพันธมิตร วันจันทร์ก็จัดที่เวทีมวยฐานทัพอากาศนะครับ ก็ที่ทอนั่นแหละนะครับทูปเตมีดอนเมืองนะครับ ซึ่งคู่มวยในวันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเบาเลยนะฮะ ก็เบาๆนะฮะ ก็แต่ผมก็พยายามคัดมาให้เรียบร้อยแหละทั้งหมดสามรายด้วยกันนะครับ จะได้เอาไปต่อยอดกันนะครับ ไปเริ่มต้นกันที่คู่รองรายการนะครับ ฉลามทองสิทธิ์ฉลามขาวนะครับ เจอกับทนายเจ้าเพชรเอกสิทธิ์ บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมนะครับ ต่อให้กันปอนหนึ่งฉลามทองเนี่ยมา สิงห์มาวินนั่นแหละนะครับ มา เอ่อเป็นมวยมาแทนแต่ก็ต้องมาต่อน้ำหนักให้เขาปอนด์หนึ่งนะครับ มา หนึ่งร้อยเก้าจุดแปด ขาดจุดสองส่วนทางด้านไอ้เจ้าเพชรเอกเนี่ยมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดสอง แล้วจุดสอง คู่นี้เนี่ยนะครับ พื้นเพฟอร์มหลังทางด้านเจ้าฉลามทองเนี่ยนะครับก็ซ้อมอยู่สิงห์มาวินแหละสิบเจ็ดปีแฝดน้องเมื่อวานเพิ่งโดนเป็กกดหล่นไปนะครับมวยขวาฝีมือครบเครื่องไอ้ตัวนี้เก่งกว่าตัวนี้นี่ชนะสองพยัคฆ์นะครับช่วงหลังเนี่ยชนะเดชอนันต์นะครับแล้วก็ชนะก้านนรงค์ส่วนนั้นไอ้เจ้าเพชรเอกนะครับศิษย์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมเนี่ยหรือว่าโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมพอหลักบุญนะครับคนปทุมนะครับซ้อมอยู่ธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะครับสิบเจ็ดปีเท่ากันนะครับมวยซ้ายครบเครื่องนะครับช่วงหลังก็ชนะมารวดเลยนะครับฟอร์มสดฟอร์มแรงฟอร์มห้ามากๆแล้วก็ชนะเดชอนันต์มาทั้งคู่เลยนะครับแต่ผมซื้อเรื่องของกระดูกประสบการณ์จัดไปที่ได้เจ้าฉลามทองแล้วกันข้ามมาที่คู่เอกของรายการครับรายที่สองครับขุนศึกเอิร์ธอขวัญเมืองครับเจอกับกระจรศักดิ์ศรีโอปอหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์เท่ากันขุนศึกเอิร์ธเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบเก้าเออหนึ่งร้อยยี่สิบก็ลดไปปอนด์หนึ่งส่วนกระจรศักดิ์เนี่ยมาลดไปจุดหกนะครับคู่นี้เนี่ยไอ้เจ้าขุนศึกเอิร์ธก็คือไอ้เจ้าเวียเอ็นดี้มวยไทยไอ้ไอ้ตัวที่มันแชมป์มวยรอบอะนะครับก็ซ้อมอยู่สอสมหมายนะครับคนตรังช่วงหลังแพ้รวดเลยนะครับแพ้เพชรก้านทองมาด้วยส่วนท่านั้นแพ้น็อกมาเลยนะนะครับส่วนด้านในเจ้าขจรศักดิ์นะครับก็ผมยังมองว่ามันยังเป็นมวยที่ดูแลชั้นมวยยัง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 ไม่ถึงอ่ะนะครับมันมันยังเป็นรองไอ้เจ้าขุนศึกเอิร์ธอ่ะไม่ใช่ว่าไม่ถึงดูแล้วเป็นรองกว่าเยอะนะครับแม้ว่าช่วงหลังจะชนะปันดามาก็ตามอ่ะผมจัดไปที่ขุนศึกเอิร์ธแล้วกัน แล้วก็ข้ามไปที่คู่เอกช่วงหลังเลยนะครับไอ้เจ้าลูฟี่ตองพัทลุงนะครับเจอกับเพชรชาคิดอินไฟสไตล์นะครับหรือว่าไอเนี่ยไอ้นี่เดิมอ่ะไอ้เจ้าเสือคิมสอสรินทานะครับเสือคิมเอ่อของพี่หมาน้อยเขาอ่ะโดนทีไรก็หล่นอ่ะโดนทีไรก็น็อกอย่างเดียวอ่ะห้าไฟหลังส่งมาชนะน็อกแค่ไฟเดียวนอกนั้นแพ้น็อกหมดเลยนะครับมีแพ้คะแนนไฟหนึ่งส่วนลูฟี่เนี่ยก็ประเภทช่วงหลังก็ไม่เอาอ่าวเหมือนกันนะครับแต่ยังดีกว่าผมว่าดูแล้วยังมั่นคงกว่าทีต่อทียังไงดูดีกว่าแน่นะครับแล้วก็ต่อยหนึ่งร้อยสิบแปดด้วยนะครับดูแล้วเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะยังไงเอ่อมันน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าใช่ไหมยังไงดูดีกว่านะครับอ่ะต่อยหนึ่งร้อยสิบเจ็ดขออภัยนะครับยังไงดูดีกว่าแน่นะครับยังไงดูดีกว่าแน่นะครับจัดไปที่ลูฟี่แล้วกันไอหมัดยางยืดนะครับอ่ะ เอ่อที่จะให้กันเนี่ยมีฉลามทอง มีขุนศึกเอิร์ธแล้วก็ไอ้เจ้าลูฟี่นะครับนี่คือที่เด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ